นี่คือคดีโฮปเวลที่คนไทยทั้งประเทศชอกช้ำระกำใจ ขาใหญ่ตั้งโต๊ะตั้งด่านรับเคลียร์เรื่องราวที่จะเจรจากินค่าผ่านทางจากการจ่ายค่าความเสียหายให้กับเจ้าของก็คือบริษัทโฮปเวลข้อมูลเหล่านี้เขารู้กันแต่ไม่ทราบว่ารัฐบาลและคณะทำงานที่ต่อสู้เรื่องนี้รู้กันหรือไม่คนที่คิดหนักที่สุดคือคุณศักดิ์สยามชิดชอบนี่แหละ
เนี่ยต้องไปนั่งอยู่ที่ตอม่อเลย
ใช่นั่งมองไม่รู้ว่าจะทางออกอย่างไรในขณะที่โฮปเวลต่อหม้อทองคำนั้นกลายเป็นขุมทรัพย์ของคนที่เห็นดวงดาวอยู่พราวพรายและกำลังตั้งด่านเก็บตังค์จากการใช้จ่ายตรงนี้
ลึกไม่ลับช่วงนี้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องค่าโง่โฮปเวลนะคะที่มีมูลค่ามากถึง 20,000 กว่าล้านบาท แต่ไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเงินมูลค่าก้อนนี้เนี่ยปรากฏว่ามีคนหลายคนจ้องอยู่แล้วก็มองว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยเป็นเงินจำนวนมหาศาลค่ะ
ครับเรื่องราวของค่าโง่โฮปเวล ที่ศาลตัดสินให้กระทรวงคมนาคม การรถไฟแห่งประเทศไทย ต้องจ่ายจากค่ายกเลิกสัญญา ถึงตอนนี้ รวมทั้งสิ้นประมาณ 25,000 26,000 ล้านบาท กำลังกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คุณศักดิ์สยามชิดชอบ และคณะทำงาน กำลังหากรรมวิธี ในการสู้เพื่อหาช่องทางในการจ่ายเงิน ค่าความเสียหาย ที่รัฐจะต้องจ่ายให้น้อยที่สุดเท่าที่จะมากได้ กลับกลายเป็นว่ากลายเป็นช่องทางให้ใครบางคน มองเห็นโอกาสครับ สองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองอาจจะเห็นโคลนตม อีกคนน่ะตาแหลมคม เห็นดวงดาวอยู่พราวพรายครับ ถึงตอนนี้กระบวนการในการสู้ในการยื้อคดีโฮปเวลเพื่อลดการจ่ายเดินหน้าไป โดยหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันปรากฏว่าขาใหญ่ตั้งโต๊ะ ตั้งด่านรับเคลียร์เรื่องราว ที่จะเจรจากินค่าผ่านทางจากการจ่ายค่าความเสียหายให้กับ เจ้าของก็คือบริษัทโฮปเวลปี 2549 กอร์ดอนวู ซึ่งเป็นเจ้าของคู่สัมปทานกับการรถไฟเดิม ขายหุ้นโฮปเวลออกไป
ค่ะ
ไม่ว่าจะขายเพื่อบริษัท listed ในตลาดไม่ว่าจะขายเพื่อล้างบัญชีไม่ว่าจะขายเพื่อโอนไปสู่มือ proxy แต่มีการบันทึกว่ามีการจ่ายเงินกันจริงๆ260 ล้านดอลลาร์ฮ่องกง คิดเป็นเงินบาทก็4 บาท
4.50 บาท
คิดเป็นเงินไทย
ประมาณ 1,040 ถึง 1,170 ล้านบาทค่ะ
ผู้ซื้อ
บริษัท United Success Mauritius
จดทะเบียนที่เกาะมาเลเซีย ต่อมาศาลสั่งให้รัฐบาลไทยแพ้ค่าโง่จากการยกเลิกสัมปทาน
ค่ะ
จ่ายเงินต้น
11,800 ล้านบาทค่ะ
ดอกเบี้ย
อีก 7.5%
รวมทั้งหมดตกประมาณ
25,000 ล้าน
25,000 ล้าน
ค่ะ
นี่เรารับรู้กัน รัฐไทยพยายามที่จะต่อสู้เรียกร้องมาโดยตลอดก่อนหน้านี้จับมือกับผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความว่าการพิจารณานับอายุความ ของศาลปกครองนั้น ถูกหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการนับ อายุความจากวันเวลา ที่จัดตั้งศาลปกครองสูงสุดนั้น ผิดครับ ปรากฏว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย กระทรวงคมนาคมเขาทำหน้าที่เขาเต็มที่ครับ ยื่นเรื่องต่อศาลปกครองให้นับอายุความใหม่ครับ สดๆร้อนๆออกมาเลยวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 เรารู้ข่าวกันอาทิตย์ที่แล้วครับ ว่าศาลปกครองกลางมีคำสั่งไม่รับคำร้อง ของการรถไฟแห่งประเทศไทยและกระทรวงคมนาคมให้พิจารณาใหม่ ไม่รับเรื่อง ในคดี ที่ร้องไป
ค่ะ
ศาลเห็นว่ายังไงครับ
แม้ว่ามีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 64 ว่า มติที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด
ครับ
เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 45 เรื่องปัญหาเกี่ยวกับระยะเวลาฟ้องคดีขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับ
แต่เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้ เพราะเป็นการกระทำทางตุลาการ ดังนั้นคำวินิจฉัยดังกล่าวจึงไม่มีผลผูกพันในศาลคดีโฮปเวล
จบครับ คำร้องขอให้นับอายุความใหม่ ของกระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยรวมถึง ทนายความ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณนิติธรล้ำเหลือ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ที่รับมือมาจากกระทรวงคมนาคมไปสู้เรื่องนี้ จบครับ แต่จบไม่ได้หมายความว่าจบครับ ประเด็นการต่อสู้ยังต้องสู้กันต่อไป นะครับศาลปกครอง บอกว่าเมื่อศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษา ออกไปแล้วจึงถือได้ว่าคดีนี้ได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ 17 มีนา ดังนั้นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญจึงไม่กระทบต่อคำพิพากษาของศาลอันถึงที่สุดแล้ว แปลความง่ายๆถึงแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเรื่องอำนาจ ขอบข่ายระยะเวลาของการจัดตั้งศาลปกครองนั้น ว่าเป็นการ นับผิดแต่ผล ของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่มีผลกระทบต่อคำตัดสินของศาลปกครองที่สั่งให้รัฐไทยแพ้คดีครับ
ใช่ตัดสินไปก่อนหน้านี้แล้ว
ศาลปกครองล่าสุดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมเนี่ยเห็นว่า คำร้องให้พิจารณาคดีโฮปเวลใหม่ ของกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยนั้น
ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่ศาลจะรับไว้พิจารณาคดีค่ะ เนื่องจากศาลปกครองไม่ได้ฟังข้อเท็จจริงผิดพลาดหรือมีพยานใหม่อันอาจทำให้ข้อเท็จจริงที่ฟังเป็นยุติแล้วนั้นเปลี่ยนแปลงไปในสาระสำคัญ
ครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ จบไม่นับหรือฟื้นคดีใหม่ครับ
จบ ค่ะ
เอาละ คำตัดสินนี้ มีขึ้นเนี่ย ใน วันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา
64 นะคะที่ผ่านมานี่นะคะ
สดๆร้อนๆเนี่ย
นี่หนังสือฉบับจริงนะคะ
ที่จะแจ้งคำพิพากษาครับ
ค่ะ
ที่คิดว่าจะต่อสู้ได้ ดึงเรื่องในการใช้จ่ายได้ กลับกลายเป็นเรื่องที่ต้องรัฐไทยเนี่ยต้องจ่ายเขาแล้ว
ต้องจ่ายยังไงต้องจ่ายค่ะ
และถ้าจ่ายยังไงครับ เรื่องราวผมทวนกลับไปก่อนหน้านี้ทุกคนสงสัยว่าทำไมจู่ๆบริษัทโฮปเวลจำกัด จึงออกแจ้งความประสงค์ แจ้งกับนักข่าวเป็น press release มาเลย บอกว่าเงินที่รัฐไทยต้องจ่ายค่าความเสียหายตามคำสั่งศาลนั้นเป็นเงินของเขาที่เขาลงทุน และจำนวนเงินที่รัฐไทยจะต้องจ่ายนั้นเป็นเท่าไหร่เขาทำรายละเอียดให้เราเห็นดังนี้ครับ นะครับตอนนั้นศาลปกครองสูงสุดให้จ่ายเท่าไหร่นะเงินชดเชย
ให้จ่ายทั้งหมด 11,888 ล้านบาท ดอกเบี้ย 7.5% ต่อปีค่ะ
ให้จ่ายตอนนั้นคำตั้งแต่ตัดสิน62นะ
62 ค่ะ
180 วัน
นับตั้งแต่วันที่คดีถึงที่สุด
ก็คือนับตั้งแต่วันตัดสินนี่แหละ
ค่ะ
รวมมา180 วันรวมไป
ค่ะ
แต่จนถึงปัจจุบันกระทรวงคมนาคมยังไม่อนุมัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด
ใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยเดินทุกวัน2 ล้าน 4ต่อวัน และดอกเบี้ยที่เดินนั้นเดินยังไงครับผมพามาดูเนี่ย ผลตัวนี้ไปเลยครับมาดู คำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นแบบนี้ครับถึงตอนนี้ ต้องบอกว่าตัวไทยเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเขา เดินทุกวันทุกวัน2 ล้าน 4 2 ล้าน 4 2 ล้าน
ดอกเบี้ยต่อวันนะคะ 2,400,000 บาท
4 ดอกเบี้ย ในขณะที่กระทรวงคมนาคมก็สู้ทุกคราว นะครับสู้ทุกเรื่อง นะครับขอให้ศาล
ยกคำร้อง
งดการทุเลาบังคับคดี ในการจ่ายค่าเสียหายโฮปเวลเงินต้นและดอกเบี้ยรวมกว่า 25,000 ล้าน
ค่ะ
นี่ขอคำสั่งยกคำร้องนะ
ใช่ค่ะ
ศาลเห็นว่ายังไง
ดังไม่เป็นเหตุค่ะ ไม่เป็นเหตุ
ศาลบอกว่าไม่เป็นเหตุที่จะเข้าเงื่อนไขงดการบังคับคดี
และไม่มีกฎหมายให้อำนาจศาลในการทุเลาการบังคับคดี และมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วศาลไม่มีอาจศาลจึงไม่อาจมีคำสั่งให้ทุเลาบังคับคดีได้
การที่จะขอทุเลาคำสั่งและของดการจ่ายเงิน 25,000 ล้านออกไป ศาลบอกว่าทำไม่ได้ตัดสินมาตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2564 เพราะฉะนั้นยิ่งยื้อออกไป
64 ค่ะ
ยิ่งต้องจ่ายครับ
ยิ่งจ่ายมาก พี่โอชี้ให้เห็นแล้วว่าวันละ 2,400,000 บาทสำหรับดอกเบี้ย
ถูกต้องครับ และปรากฏการณ์หนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าเมื่อเดือนมิถุนายน วันที่ 24 เนี่ย โฮปเวลทำหนังสือแจ้งกับยังนักข่าวเสมือนมีอะไรบางอย่างที่บ่งบอกเรา โฮปเวล
นี่
บอกว่า เงินต้นและดอกเบี้ยที่กระทรวงคมนาคมและการรถไฟต้องชดใช้ให้โฮปเวลทั้งสิ้น
26,388 ล้านบาท
เป็นเท่าไหร่
เงินต้นตามคำสั่งศาล 11,888 ล้าน ดอกเบี้ย 7.5% ยอดดอกเบี้ย 14,500 ล้าน
เอาดอกเบี้ยนี้บวกอันนี้ออกมาตรงนั้นแหละ ถ้าไม่มีการจ่ายจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มวันละเท่าไหร่
2,400,000 บาท
เฉลี่ยดอกเบี้ยเดือนเท่าไหร่
72 ล้านค่ะ
เอานับตั้งแต่นี่ก็แล้วกัน24 มิถุนาจนวันนี้วันที่ 9
มิถุนากรกฎาสิงหา
กรกฎาคม 45 วัน
นี่ค่ะ
เฉพาะตัวดอกเบี้ยเนี่ยก็ลันไปแล้วเนี่ย100 กว่าล้านอ่ะ <laughs>
เยอะเลยอะพี่โอ
เนี่ยโฮปเวลทำหนังสือชี้แจง
เยอะ แต่ทำตั้งแต่มิถุนายนนะ
ตอนนั้นทุกคนสงสัยว่าทำไมทำ
ทำไมอยู่ดีๆถึงทำ
ทุกคนสงสัยว่าทำไมถึงทำ